สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Xmee Studio นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Retro Arcade เอฟ ซี นะครับ เป็นเครื่องเกมกดแบบโบราณนะครับอืมแต่บรรจุไปด้วยเกมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ในหนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะครับแหมอัดกันอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับอืม Retro Arcade เอฟ ซี นะครับ นี่ด้านหน้ากล่องนะครับ อ่ามาดูข้างกล่องกันเลยครับ อ่า ในนี้ก็จะบอกว่า อ่ามีตัวเครื่องเกมนะครับ มาให้หนึ่งเครื่องนะครับ User Manual นี่ก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ U อ่า เอ วี Cable นี่ก็คือสาย เอ วี นะครับ ไว้สำหรับต่อขึ้นจอทีวีได้ด้วยอืมต่อขึ้นจอทีวีได้ด้วยนะครับอ่า ยู เอส บี Cable นะครับ ก็คือสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเครื่องนะครับ นั่นก็หมายความว่าเครื่องนี้ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อถ่านมาใส่ แล้วก็เล่นไปนะครับ อ่า gamepad gamepad นะครับ gamepad สอง สองชิ้นนั่นก็คือจอยบังคับนั่นเองครับผม นะครับ หน้าจอก็จะมีขนาด สาม นิ้วนะครับ อ่าสีคมชัดนะครับ สามารถชาร์จไปแล้วก็เล่นไปเลยครับ หก ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ อืม มาดูภายในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแอดก็เพิ่งได้มานะครับ แกะเลยดีกว่า ใจร้อนใจร้อนใจร้อนนะครับพูดพร่ำทำเพลงนะแกะแล้วครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับอ่ะ แยกออกมาเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ อืมว่าได้อะไรมั่งครับ ในกล่องครับปั๊บ อันนี้ก็เป็นอ่าพลาสติกรองกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันปั๊บ เอาละในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีก็มีแต่คู่มือนะครับเอาวางก่อน อืม สิ่งที่จะได้นะครับ อ่าแกะพลาสติกก่อนแพ็คมาดีมากเลยนะครับ สิ่งที่จะได้นะครับก็จะมีอ่าหนึ่งนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ ก็คือตัวนี้เอาไว้ชาร์จไฟนะครับ เข้าตัวเครื่องนะครับ ซึ่งใครมีหัวชาร์จ iPhone หรือหัวชาร์จ Android นะครับ ก็ สามารถเสียบปั๊บนะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้ต่อเข้าไปที่ ตัวด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ ที่เดียวกับที่เราต่อจอยนี่นะครับ ก็เลือกเอาตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขียน ดี ซี กับจอยนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่าเสียบได้หมดเลยครับ สองช่องนะครับสำหรับการที่ชาร์จไฟนะครับผม อ่ามาดูสายต่อไปที่แถมมานะครับก็คือ สาย เอ วี นะครับสำหรับต่อขึ้นไปบน จอทีวีนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นี่ความสามารถพิเศษก็คือ นอกจากจะนอกจากที่จะเล่นใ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 นเครื่องนี้อย่างเดียวนะครับ สามารถส่งไปขึ้นไปบนทีวีนะครับ ให้เราเล่นบนทีวีได้อย่างสบายตาเลยนะครับ อ่าก็ตัวนี้นะครับ นี่ก็เสียบไปที่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ นี่ช่องนี้นะครับ ช่องที่เขียนว่า เอ วี เนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ จอยที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้แถมมาให้ถึงสองจอยเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ว่าจอยเป็นยังไงนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ นี่จอยนะครับ อืม พลาสติกก็ ดูดีนะครับ ดูดีแข็งแรงนะครับ ไม่มีก้องแก๊งอะไรเลยนะครับ ก็มีปุ่มกดมาให้เรา หลายอย่าง เดี๋ยวต้องลองมาเล่นดูกันนะครับ ว่า อะไรใช้ยังไงนะครับ แอดก็เพิ่งแกะนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับ ก็มาเสียบที่ด้านหลังนะครับ หรือจะเล่นแบบไม่ต้องเสียบก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดรีวิวให้ดูก่อนเนาะอ่ะยังไม่เสียบยังไม่เสียบยังไม่เสียบนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ภายในเครื่อง นะครับ ก็จะมีปุ่มกดนี้เป็นจอยนะครับ แหมนึกถึงตอนที่เราไปเล่นเกมในห้างเลยนะครับ แบบนี้แหละ หยอดเหรียญใช่ไหมอืม แล้วก็มีปุ่มกดนะครับ ให้อารมณ์เดียวกันเลยนะฮะ ด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง เดี๋ยวนะมา ด้านข้างนี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อ่า ด้านหลังอย่างที่ให้ดูกันไปเมื่อกี้นะครับ ต่อจอยสอง จอยหนึ่งนะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับ ไม่งงนะ อันนี้ก็จะเป็นช่อง เอ วี นะครับ เสียบต่อขึ้นทีวี ด้านข้างมีอะไรบ้าง โอ้ volume นะครับ มีปุ่ม volume นะฮะ เบาเสียง เปิดปิดเสียงนะครับ สามารถเร่งเสียงได้นะครับ อ่า ด้านล่างก็จะมีลำโพงนะครับ มีลำโพงมาให้เราอยู่ด้านล่างนะครับ เสียงก็จะออกมาด้านด้านนี้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นช่องใส่แบตนะครับ อ่า นี่สะดวกมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าสมัยก่อนนี่ก็คือถ้ามีเครื่องเกมเนี่ยก็ต้องใช้ถ่านเนาะ ถ่านเป็นก้อนๆก็ แพงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เป็นใช้แบตเหมือนแบตมือถือนะครับ ความจุก็ สามจุดเจ็ด โวลต์ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ คือก็น่าจะหาซื้อได้สะดวกสบายตามร้าน เครื่องขายไอทีทั่วไปนะครับ ถ้าเผื่อแบบ มันพังมาอะไรนี้นะฮะ อ่ะ ใส่ก่อน อ่ะ ลองดู โอเค เปิดเครื่อง นี่ อืม โอเคนะครับ เสียงดีเลย เร่งเครื่องหน่อย อ่ะ เป็นไง โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแอดขยับให้ดูใกล้ๆ มีเกมอะไรบ้างจะได้ตามไว้เลย โอเค ก่อนอื่นก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับ ว่าจะเป็น จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนนะฮะ ก็แอดก็ขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ อ่า กดปุ่ม สตาร์ท ไป ปั๊บ อืม ขอเสียงหน่อยนึงนะ อ่า เดี๋ยวอาจจะอธิบายไปพร้อมกันนะครับ เท่าที่ดูมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ เกมนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้นะครับ เวลาเราเลือกเกมมานะครับ ก็กดล่างๆบนๆนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีโชว์มาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเกมที่เราเลือกอยู่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ๋อ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ นี่บางคนแบบ มีภาพให้ดูก่อนประกอบการตัดสินใจที่จะเลือกเข้าไปเล่นนะฮะ ก็ดูมานะครับ อ่า นี่แอดจะข้ามไปไวๆหน่อยนะครับ ว่ามี สามร้อยหกสิบ เกมจริงเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ อ่า การที่จะข้ามไปไวๆนะครับ แอดว่ามันต้องกดไปทางนี้ หันไปด้านขวา อ่า ใช่จริงๆด้วยนะครับ มันก็จะข้ามไปทีละหน้าเลยนะครับ โอ้ มาหมดเลยครับ ซูเปอร์มาริโอ สาม มาริโอ สี่ มาริโอ สอง โอ้โห ตระกูลมาริโอนี่มาครบเลยนะครับ มาริโอมาเพียบมาก จัดไปครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ ไป Angry Bird ให้เป็นไง Angry Bird อ๋อ Angry Bird ก็มีด้วยอ่ะ เท่จังเลยอ่ะ โอเค อ๋อ Battle Tank โอเค โอ้ อะไรเนี่ย บอม บักกี้ ไป ไปด้วยความรวดเร็ว อ่า ลูกค้าสนใจเกมไหนนะครับ ลองหยุดแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แอดจะพาไปไวนิดนึง อืม โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ TwinBee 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 มีด้วย อ่า TwinBee นี่เกมโปรดแอด ไป ไปเรื่อยๆครับ Atlantic Adventure นะครับ อืม เพนกวินน้อย อ่า น่ารักมาก เม็ดบอลนะครับ ไป Bomberman Bomberman โอ้ย Bomberman เมื่อกี้เหมือนเห็นหลายภาคมาก Bomberman Bomberman Sweeper โอเค โอ้โห เยอะมากครับ Donkey Kong มาครบทุกภาค โอเค อืม เยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เอ้ย Excite Bike แหน เกมมอเตอร์ไซค์ในตำนาน นี่ มา มา ไปกันครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ Lode Runner อ่ะ ฝังทรายกัน โอเค เมอร์ฟี่ หนูกระโดดเชือก แหม Mario Bros Maple อะไร อื้อหือ เยอะมาก Popeye Popeye J โอเคโอเทโลมาถึงเกมที่สามร้อยสี่สิบแล้ว สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเจ็ด สามร้อยหกสิบ โอเคครับ ตรงครับ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็มีมาอย่างที่เห็นนะครับ มีเยอะมาก สามร้อยหกสิบ เกมอย่าง นะครับ ก็เลือกมาดูครับ กดปุ่มนี้มานะครับ โอเค อ่ะ ทดลองเล่น Super Contra ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ เลือกเกมไหนก็กด Start ไปเลยนะครับ กด Start จึง Start มา อ๋อ ตัวนี้เหรอ โอเค มาแล้ว มาแล้ว อืม รีวิวเล่นให้ดูด้วยเลยนะครับ นี่เพิ่งแกะไปพร้อมๆ แกะพร้อมๆกับแอดเลยนะครับเนี่ย โอเค แอดจะเล่นให้ดูเลยนะครับ ยัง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 เอาแล้วกดช้าแล้วกดช้า โอเค แล้วกดช้าเกมมันก็จะแบบขึ้น demo ให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย อ่ะ ของจริงมาแล้ว ลุย โชเด โชเด อ๋อ อ๋อ อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ป๊อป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 นี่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 อ่า Contra นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ เล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสะดวกนะครับ ทีนี้แอดจะมาลองต่อจอยให้ดูนะครับ จอยนี่ครับ จอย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 นี่จอยนี่ อ่า ออกมาข้างๆกัน เดี๋ยวต่อจอยให้ดู ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ จอยหนึ่งเสียบเข้าไปนะครับ ปั๊บ เสียบไปแล้วนะครับ อ่า เสียบจอยก็เล่นได้เลยนะฮะ เสียบจอยก็เล่นได้เลย อืม เดี๋ยวขยับนิดนึงนะ โอเคไหม โอเคไหม อ่า Contra Contra อ่ะ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ทำให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยฮะ ก็พยายาม ดูนะครับ การปิดเปิดเครื่องนะครับ เสียงนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเกมใหม่ก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม reset นะครับ ปุ่ม reset นี้จะเป็น เอาไว้มาหน้าจอหลักนะครับ ก็เลือกเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ชอบเกม เลือกภาษาก่อน กด start จะเอาเกมอะไรนะครับ อย่างเมื่อกี้ Super Contra นะครับ ก็กด start ทีนึง กด B นะครับ อ่า อ่า อ๋อ อันนี้ อันนี้ต้องกด select อันนี้ต้องกด select แหม ก็งง อ๋อ ต้องกด select กด select มา อาจจะเล่นสองคนต้องกด select นะครับ แหม กด start ไป อารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขนาดเหมาะ กระทัดรัดนะครับ ไม่เทอะทะมากไปนะครับ เอาใส่กระเป๋าได้สบายๆนะครับ กระเป๋าสะพายนะครับ สิ่งที่จะมีมาให้ก็จะมีจอยแถมมาสองอันนะครับ มีจอยแถมมาสองอัน อ่า มีสายชาร์จ มีสายชาร์จมานะครับ มีสาย เอ ซี ดี ซี โอเค แกะกล่องกันมาเนี่ยได้มาเท่านี้เลยนะครับ นี่ครับ สามารถต่อขึ้นจอทีวีได้อย่างที่บอกนะครับ ก็ อุปกรณ์วัสดุที่ใช้ทำก็ดูดีมากเลยนะครับ ดูดีมากเลย แข็งแรง มีที่รองกัน กันถลอกมาด้วยนะครับ ก็สนใจก็ลองติดต่อมาที่เพจ Xmee Studio นะครับ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับ ของเรื่องเกมนะครับ ก็ มีสินค้าเนี่ยมีรับประกันให้ด้วยนะครับ ทางเพจเรานะครับ ก็ถ้าเสียอะไรก็มาพูดคุยกันนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ยังไงขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ